ของสังคมร่วมกันหาคำตอบ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Thailand Soft Power กับผมไกด์วิริยากรนะครับ นำสินค้าไทยเรามาฮะผลักดันสินค้าไทยเราให้ดังไกลไปทั่วโลกนะครับ วันนี้กับสบู่ตะวันเดือนนะฮะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปแจกโปรโมชั่นดีๆนั้น เรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แผนไทยเรานะครับ คุณธนขวัญมณีปานนะครับ สวัสดีครับและคุณเอมม่านะฮะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมุนไพรที่ในรูปแบบก้อนอัดก้อนมาเรียบร้อยใช้งานง่ายเหมือนสบู่เลย
ครับผม
อะค่ะ
นะคะ เริ่มต้นจากสมุนไพรเนี่ยนะคะ มีความดีความพิเศษยังไงคะ
เนาะค่ะ ซึ่งในสมัยโบราณเรานะคะ
ค่ะ
เราก็อยู่กับสมุนไพรมาใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สมุนไพรในการดูแลตัวเองทุกๆเรื่องในในโบราณนะคะ
อืม
พอมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีสมุนไพรอยู่ชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราใช้มาเนิ่นนาน ใช้ทั้ง ในการรักษาทั้งภายนอกและภายในอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วมาปัจจุบันเนี่ยค่ะ ท่านอาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือนได้เอาสมุนไพรชนิดนั้นมาก็ นี่เลยค่ะ นางแซงนะคะ
ก่อน
นั่งแสง
ก่อนอื่นก่อนอื่นผมอยากสอบถามเลยว่า ก่อนที่จะมาเป็นอย่างเงี้ย มันยากลำบากไหม
โอ้โห
เอาเริ่มต้นก่อนดีกว่าก่อนจะไม่เป็นก้อนอ่ะ
อ่าค่ะ
ให้อธิบายแล้วว่ามันมายังไง
นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นก้อนนะคะ
ครับผม
เขาอยู่ในป่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะไปหาเนี่ยยากมากเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คน
ปลูกก็ไม่ขึ้น
ปลูกก็ไม่ขึ้นขึ้นแต่ไม่มี ไม่มีสารยาเขาเรียกว่าสารยาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะไม่มีสารยามีแต่ตัวไม้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อ
เวลาเราไปหานะคะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆ
นี่นี่นี่ แบบนี้เลยใช่ไหมคะนี่ทำไป
เออ
เราต้อง
ใช่ใช่ค่ะ
ดูเลย
เราเข้าไปในป่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะหาไม่เจอ ก็จะมีเหมือนกับว่า
ค่ะ อาจจะเจอแค่มันสำปะหลังป่า
คน คนคนคนที่หาเนี่ยผมอยากถามคนที่หาต้องมีประสบการณ์ไหมเพราะอยู่ดีอยู่ดีผมไม่รู้แน่นอนคุณเอม่าไปก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ดิฉันนึกว่ามัน
คือต้นอะไร
อ่า
สำปะหลังนะคะ
อ่ะถูกไหม คุณ
ใช่ค่ะ
อ่ะเนี่ยเขาก็ไปหาอย่างนี้เลย
ครับ
คนคนที่ไปต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เห็นไหมขุด
ใช
เหมือน่กันนะคะที่เข้าไปนะคะ
อืม
เราก็จะไปดูที่ต้นใช่ไหมคะพอเราไปดูที่ต้นเราก็จะรู้ลักษณะของต้น
ดูที่ต้น
แล้วรู้เอ่อถ้าเป็นตอนนี้ค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือหน้าแล้งเราก็จะเห็นใบมันไม่ถนัดใช่ไหมคะ ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปเนี่ยค่ะเขาก็จะมองต้นมองลักษณะของ
อืม มองต้น
อืม
ลักษณะของต้น
ของเอ่อผิวของ ลำลำต้นของเขาจะมีขนหนาๆนุ่มๆอยู่ทั่วลำต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่คือจุดสังเกตนะคะ
ค่ะ
ในการขุดก็เหมือนกันค่ะ ยากลำบากมากเลยนะคะ เพราะดินมันเป็นดินทรายใช่ไหมคะ
ค่ะ
การที่เราจะขุดเนี่ยค่ะ รากของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ตรงดิ่งลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะปักอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะพอเราขุดอะค่ะ เราก็จะขุดลงฝั่งเดียว
ถ้าขุดไม่ดีก็อันนี้จะแตกหัก
แตกหัก
ค่ะ
ค่ะ ก็ใช้ไม่ได้เอ่อทำให้เสียไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราขุดลงไปจนจนสุดแล้ว แล้วค่อยเอาเสียมอะค่ะเฉาะเฉาะเฉาะแล้วก็ค่อย
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันสุดครับ
ดึงออก อ่าก็
มันจะมีราก
ใช่ค่ะมันจะมีราก
รากสุดมัน
สุดอะค่ะตัวรากของเขาเนี่ยค่ะก็ยาวเท่ากับลำต้น
โอ้โห
อืม
โอ้ถ้าเกิดว่าต้นนี้สูงเป็นเป็นสองเมตรนี่ก็เขาก็ต้องขุดไปสองเมตร
<laughs> ใช่ค่ะ
แน่นอนแน่นอน
ค่ะ
โอ้คุณท่านผู้ชม
ประมาณนั้นเลยนะคะค่ะ
ท่านผู้ชมกว่าจะได้มาก้อนนึงเนี่ยยังไม่ต้องไปถึงกรรมวิธีอื่นนะแค่ขุดต้น
อะค่ะ แค่ขุดแค่ไปหาก็ยากแล้ว
แค่ขุดต้น
นะคะ
ลำบากแล้วนะคะ
อืม
ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะเรื่อง
อะค่ะ
ครับผม
ของสมุนไพรนางแซง
ใช่ค่ะ
ภูมิปัญญาโบราณมาดูอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่า
อันนี้ อันนี้นะคะเราก็จะเรียกว่านางแซงหรือ
นี่
โลดทนงแดง
ค่ะ
ค่ะซึ่งเขาจะมี สมัยโบราณใช้รักษาทั้งภายนอกและภายในก็
ครับ
ค่ะ
คือเขาจะใช้รักษาในเรื่องการถอนพิษต่างๆ
อืม
อ๋อ
ถอนพิษงูปัจจุบันยังมีอยู่นะคะยังมีใช้อยู่
ค่ะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาโบราณนะคะ
ใช
เพ่ราะว่า
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยต้องนึกว่าเราจะไม่มียาอะไร
เหมือนเหมือนเหมือน
อ่า
ปฏิชีวนะต่างๆ
ปัจจุบันนี้
วัคซงวัคซีนเซรุ่มไม่มีก็ชาวบ้านจะใช้สมุนไพร
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะในการในในการดูแล
ในการดูแลนะคะในในการดูแลซึ่งตรงนี้ค่ะ
นะ ค่ะ
มันไม่มีโรงพยาบาลเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้สมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะถอนพิษงูถอนพิษเมาเบื่อเบื่อเห็ดเบื่อเอ่อหอย
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อก็เขาก็จะมีทำให้เอ่อมีการขับพิษออกมาโดยการอาเจียนเอาพิษออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเกลื่อนฝีได้คนที่เป็นฝีค่ะซึ่งคนโบราณเนี่ยค่ะเอ่อเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณเอาไปฝน
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ตัวนี้ฝน
ใช่ค่ะเอาไปฝนไปผสมกับน้ำมะนาวแล้วก็ไป แปะที่หัวฝี
อ๋อ อันนี้ผมเคยเจอตอนเด็กๆหลานผมเขาเอาไปฝนแล้วก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นเป็นอ่าเขาเรียกเนี่ยขมิ้นใช่ไหมฮะใส่
ค่ะ เป็นผง
อือฮึ
ขมิ้นแล้วก็มะนาวแล้วก็กวาดคอกวาด
อ่า